กลางทุ่งหญ้าเขียวขจีในฤดูฝน มีบ้านไม้สองชั้นหลังหนึ่ง ตั้งอยู่เพียงลำพัง โอบล้อมด้วยทุ่งโล่งที่ทอดยาวออกไปสุดสายตา ด้านหลังมีแนวป่ารกครึ้มที่ไม่ค่อยมีใครกล้าเข้าใกล้ และข้างบ้านมีต้นตะแบกสูงใหญ่ต้นเดียว ชูยอดต้านสายลม เสียงของธรรมชาติดังก้องทั่วบริเวณ เสียงแมลง เสียงนกร้อง เสียงสายลมที่พัดไล้ยอดหญ้า ไม่มีถนนลาดยาง ไม่มีเพื่อนบ้าน ไม่มีแม้แต่ไฟถนน บ้านหลังนี้เหมือนถูกตัดขาดจากโลกภายนอก และนั่นคือเหตุผลที่ภู ชายหนุ่มวัยสามสิบต้นๆ ตัดสินใจซื้อไว้ เป็นที่พักผ่อนจากชีวิตวุ่นวายในเมืองใหญ่ ภูเป็นคนรักธรรมชาติ รักความสงบ เขามักเบื่อหน่ายเสียงรถยนต์ ห้างสรรพสินค้า และความเร่งรีบของผู้คน เมื่อลาพักยาวได้ เขาก็ตรงมาที่นี่ พร้อมสัมภาระไม่กี่ชิ้น และหนังสือเล่มหนาที่ตั้งใจจะอ่านให้จบในวันฝนพรำ บ้านไม้หลังนี้เก่า แต่ยังแข็งแรง มีระเบียงหน้าบ้านที่มองออกไปเห็นทุ่งหญ้าเขียวไหวเอนตามลม พื้นฟ้าเป็นสีเทาหม่นเมฆฝน บรรยากาศเย็นสบาย เสียงกบร้องแข่งกันกับจักจั่น คืนนั้นเป็นคืนแรกที่ฝนเริ่มตก ฝนโปรยลงมาเบาๆตอนหัวค่ำ แล้วค่อยๆหนักขึ้น เสียงหยดน้ำกระทบหลังคาสังกะสี ดังก้องอยู่ทั่วบ้าน เขานั่งอ่านหนังสือใต้แสงไฟสลัวในห้องนั่งเล่น พร้อมถ้วยกาแฟอุ่นในมือ ทุกอย่างช่างสมบูรณ์แบบเกินบรรยาย จนกระทั่งเวลาเกือบเที่ยงคืน ขณะที่เขากำลังจะลุกขึ้นไปปิดหน้าต่าง เขาก็ได้ยินเสียงหนึ่ง เสียงร้อง เสียงร้องโหยหวนของบางสิ่งบางอย่าง ลอยมากับลมจากกลางทุ่ง อ่า เสียงนั้นไม่ได้เหมือนเสียงคนร้อง ไม่ใช่เสียงสัตว์ป่า แต่มันเศร้าและเจ็บปวดอย่างประหลาด ภูชะงักมือ ใจเต้นแรง เขายืนฟังอย่างตั้งใจ พยายามเพ่งมองออกไปยังความมืดภายนอกหน้าต่าง แต่สิ่งที่เห็นมีเพียงม่านฝนที่ตกพรำกับเงาต้นไม้ไหวตามแรงลม เสียงนั้นเงียบหายไปในเวลาไม่นาน ทิ้งไว้แต่ความเงียบชวนอึดอัด อาจเป็นเสียงสัตว์ เขาพึมพำกับตัวเอง หรือไม่ก็เสียงลมผ่านต้นไม้ เขาพยายามหาเหตุผล ตัดสินใจปิดไฟและเข้านอน แต่ขณะนอนอยู่ในห้องมืดสงบ เสียงฝนยังคงตกกระทบหลังคาไม่หยุด และในความเงียบงันของบ้าน เขารู้สึกว่ามีบางอย่างกำลังเฝ้าดูเขาอยู่ เขาไม่รู้ว่ามันคืออะไร เขาไม่รู้ว่ามันเริ่มมาตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่เขารู้เพียงอย่างเดียวว่า เสียงนั้นไม่ใช่จินตนาการแน่นอน
ฝนเริ่มตกอีกครั้งในคืนถัดมา คราวนี้เป็นสายฝนที่ต่อเนื่อง หนักหน่วงกว่าเดิม เสียงหยาดฝนกระทบหลังคาดังไม่ขาดสาย กลืนกลบทุกเสียงจากภายนอก แต่ในความสับสนของหยดฝนและสายลม ภูเริ่มรู้สึกว่ามีบางอย่าง แปลกไป เขานั่งอ่านหนังสืออยู่เช่นเดิม แต่สายตาแทบไม่อยู่กับตัวอักษร หัวใจของเขายังไม่ลืมเสียงร้องปริศนาเมื่อคืนก่อน เขาพยายามบอกตัวเองว่า ทุกอย่างเป็นเรื่องบังเอิญ เป็นเพียงเสียงธรรมชาติที่ตีความผิดไป แต่ในใจลึกๆ เขารู้ มันไม่ใช่ เวลาล่วงเลยเกือบเที่ยงคืนอีกครั้ง สายฝนยังไม่หยุด ภูลุกขึ้นไปปิดม่านหน้าต่างตามเคย แต่คราวนี้ก่อนที่มือของเขาจะแตะขอบม่าน สายตาเขาเหลือบไปเห็นบางสิ่งที่ปลายทุ่ง ในม่านฝนและความมืด มีเงาร่างหนึ่ง เดินอยู่ มันไม่ควรจะมีใครที่นั่น ไม่มีบ้าน ไม่มีถนน ไม่มีทางเดิน แล้วใครจะมาเดินกลางทุ่งตอนฝนตกหนักแบบนี้ เงานั้นเคลื่อนไหวช้าๆ ก้าวแต่ละก้าวของมันมั่นคง แต่ไร้เสียง ไม่มีแม้แต่เสียงน้ำกระเซ็น ไม่มีแม้แต่เงาไหวของฝีเท้า เหมือนมันไม่ได้เดินด้วยขา ภูยืนตัวแข็งอยู่หน้าหน้าต่าง ใจเต้นถี่ หายใจแทบไม่ทัน เขาเพ่งมองมันผ่านสายฝน เงานั้นดูสูง ผอม ผิดรูป มันไม่ได้เดินตรงเข้ามาแต่ วนไปรอบๆบ้าน วนอย่างมีจังหวะ ช้าๆ สม่ำเสมอ เหมือนมันรู้ดีว่ากำลังทำอะไรอยู่ เสียงฝนดังกลบเสียงอื่นๆทั้งหมด แต่สิ่งที่ชัดเจนคือ เสียงร้องโหยหวนจากเมื่อคืนก่อน มันกลับมาอีกครั้ง ไม่ใช่เสียงร้องธรรมดา มันเหมือนคนเจ็บปวดกรีดร้องจากข้างในลึกสุดของจิตใจ และเสียงนั้น ดังมาจากทิศที่เงานั้นเดินอยู่ ภูไม่กล้าขยับ ไม่กล้าปิดม่าน เขาได้แต่มองมันด้วยความกลัวที่ค่อยๆไต่ขึ้นมาทีละน้อย มันวนรอบบ้าน จากด้านหน้า ไปทางซ้าย แล้วหายไปหลังบ้าน จากนั้นโผล่มาทางขวา แล้ววนกลับไปจุดเริ่มต้นอีกครั้ง วนไปมาอยู่อย่างนั้น ท่ามกลางฝน กับเสียงร้องที่ไม่เคยหยุด จนกระทั่ง เงานั้นหายไป เหมือนมันละลายไปกับความมืด ไม่มีร่องรอย ไม่มีคำอธิบาย ภูรีบปิดม่านแน่น ล็อกประตูทุกบาน ดับไฟในบ้าน และนั่งนิ่งอยู่ในความมืดด้วยใจที่สั่นระรัว เขาไม่รู้ว่ามันคืออะไร ไม่รู้ว่ามันจะกลับมาเมื่อไหร่ แต่เขารู้แน่ชัดว่า มันรู้ว่าบ้านหลังนี้ มีคนอยู่
คืนที่สามของฝนตกมาเยือนอย่างไม่ขาดสาย ฟ้ายังครึ้ม เสียงฝนกระหน่ำลงมาราวกับฟ้ากำลังร้องไห้ และคืนนี้ ภูไม่ได้นอน เขานั่งอยู่ในห้องนั่งเล่น ดวงไฟดวงเดียวในบ้านถูกปิด เหลือเพียงแสงจากตะเกียงเจ้าพายุจางๆ วางไว้บนโต๊ะ เสียงไม้เก่าในบ้านลั่นเอียดอาร์ตตามแรงลมเย็น ความชื้นเริ่มซึมเข้าในผนัง กลิ่นฝน กลิ่นดิน กลิ่นไม้เปียกอบอวนไปทั่วบ้าน เขาเฝ้ามองนาฬิกา รอเวลา รอให้มันมา ฝนเริ่มเทลงมาอีกครั้งตอนสี่ทุ่ม ฟ้าผ่าเสียงดังสะท้อนลั่นไปทั่วบริเวณ แสงแลบสว่างว่าเป็นระยะ ทำให้เขาใจสั่นทุกครั้งที่เห็นเงาอะไรแวบผ่านหน้าต่าง เขาเดินไปช้าๆที่หน้าต่างริมบ้าน แง้มม่านผืนบางด้วยมือสั่นๆ และที่ปลายทุ่ง มันก็อยู่ที่นั่น เงาร่างสีดำเงียบสงบ ยืน นิ่งอยู่ตรงจุดเดิมที่มันเคยเดินผ่าน วางตัวอยู่กลางม่านฝนและความมืด ราวกับรูปปั้นไร้ชีวิต แต่มันไม่ได้ไร้ชีวิต ภูรู้สึกได้ทันที ว่าเงานั้นจ้องมาที่เขา ไม่มีตาให้เห็น ไม่มีใบหน้าให้สังเกต แต่เขารับรู้ถึงสายตาเย็นเยียบที่จับจ้อง รู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่าง แทรกซึมเข้ามาในหัวใจ เวลาผ่านไปหลายนาที เงานั้นยังยืนนิ่งอยู่ที่เดิม ราวกับไม่สนใจเวลา ไม่หวั่นไหวกับสายฝน ไม่ขยับแม้แต่นิดเดียว ร่างกายของภูแข็งทื่อ ใจเต้นแรงจนแทบระเบิดออกจากอก เขาอยากหันหน้าหนี แต่ก็ไม่กล้าละสายตาจากมัน เขาไม่รู้ว่าเพราะอะไร แต่เขารู้สึกว่า ถ้าเขาหันหลังให้มัน จะเกิดอะไรบางอย่าง ฟ้าแลบอีกครั้งหนึ่ง สว่างวาบทั้งทุ่ง และในเสี้ยววินาทีนั้น ภูเห็นบางอย่างที่ทำให้หัวใจแทบหยุดเต้น ใต้เงานั้น มีเงาอีกเงาหนึ่งนั่งคุกเข่า ร่างเล็กกว่า มือกุมหน้าไว้ ราวกับกำลังร้องไห้ แต่เมื่อแสงแลบหายไป เงานั้นก็หายไปด้วย เหลือเพียงเงาดำตัวยืนสูง ที่ยังคงจ้องไม่กระพริบ ภูสะดุ้งสุดตัวรีบปิดม่านทันที มือสั่นจนผ้าม่านเกือบหลุดออกจากราง เขาถอยกรูดออกมาเหมือนเด็กที่ทำผิดแล้ววิ่งหนีความจริง มันไม่เดินวนอีกต่อไป มันไม่หลบซ่อนอีกต่อไป ตอนนี้ มันแค่มองเข้ามา เหมือนกำลังรออะไรบางอย่าง หรือไม่ก็ เชิญบางอย่างให้เกิดขึ้น และสิ่งที่ทำให้เขากลัวที่สุดไม่ใช่เงานั้น แต่คือความรู้สึกในใจลึกๆว่า มันเริ่มเข้ามาใกล้มากขึ้นเรื่อยๆ โดยไม่ต้องขยับแม้แต่ก้าวเดียว
คืนที่สี่ฝนยังคงตก แต่คราวนี้หนักกว่าเดิม ท้องฟ้าครึ้มดำไร้แสงจันทร์ สายลมพัดกระหน่ำจนต้นตะแบกข้างบ้านโอนเอ็น เสียงฟ้าผ่าดังสะเทือนเหมือนโลกกำลังจะแตกออกเป็นเสี่ยงๆ ฟ้าแลบ ฟ้าร้อง ฟ้าผ่า ซ้ำไปซ้ำมาไม่หยุด บ้านไม้ทั้งหลังสั่นไหวอย่างน่ากลัว ภูปิดไฟทุกดวงภายในบ้าน นั่งกอดตัวเองอยู่กลางห้องนั่งเล่น โดยมีมีดพับเล่มเล็กๆอยู่ในมือ เสียงหัวใจเต้นดังพอๆกับเสียงฝน เขาไม่ได้หลับมาแล้วสองคืนเต็ม และคืนนี้เขารู้ว่ามันจะเลวร้ายกว่าทุกคืนที่ผ่านมา แล้วมันก็เริ่มขึ้น ก๊อก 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 เสียงเคาะดังมาจากประตูหน้า เขาสะดุ้งสุดตัว รีบลุกขึ้นแล้วหยุดนิ่งอยู่กับที่ รอฟังให้แน่ใจว่าไม่ได้หูแว่ว หรือเป็นเสียงไม้บ้านลั่นอีก ก๊อก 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 คราวนี้มาจากหน้าต่างห้องครัวด้านหลัง ก๊อก ก๊อก ประตูข้าง เสียงเคาะกระจายไปทั่วบ้านทีละจุด จากด้านหน้าไปข้างบ้าน จากหน้าต่างไปหลังบ้าน เหมือนใครบางคน หรือบางอย่างเดินวนรอบบ้านแล้วเคาะ เคาะ ยังมีจังหวะ ช้า หนัก เย็นเยือก ราวกับมันไม่ได้แค่พยายามเข้ามา แต่มันกำลังเรียกใครบางคนให้ออกไปหา ภูเดินถอยหลังช้าๆไปจนถึงมุมห้อง เขานั่งลง ขดตัวเหมือนเด็ก มีเมียดในมือแต่เหมือนไร้ประโยชน์ที่สุดในโลก เสียงเคาะยังไม่หยุด ทุกบานประตูหน้าต่างในบ้าน ถูกมันเคาะไปหมดทีละบาน เหมือนกำลังสำรวจบ้าน เหมือนกำลังทดสอบ ว่ามีทางไหนที่มันจะเข้ามาได้บ้าง ฟ้าแลบอีกครั้ง แสงสีขาวสว่างวาบผ่านกระจกหน้าต่าง และในเสี้ยววินาทีนั้น เขาเห็นเงาร่างนั้นยืนอยู่ติดกระจก ไม่มีหน้า ไม่มีตา แค่รูปร่างดำทะมึนสูงใหญ่ และไม่ขยับ
แล้วเสียงเคาะก็หยุด ทุกอย่างเงียบลงในทันที เงียบสนิทชนิดที่ได้ยินแม้แต่เสียงลมหายใจตัวเอง ภูไม่กล้าขยับ ไม่กล้าลุก ไม่กล้าแม้แต่จะหายใจแรง เขานั่งอยู่ในความเงียบ ยาวนานเหมือนชั่วนิรันดร์ และในความเงียบนั้นเอง เขาเริ่มรู้สึกเหมือนพื้นบ้านสั่นเบาๆ คล้ายใครบางคนกำลังเดินอยู่ในบ้านอย่างเงียบเชียบ แต่เขายังไม่กล้าหันไปมอง เขาหลับตาแน่น กลั้นหายใจจนเสียงฝนข้างนอก กลายเป็นแค่ฉากหลังของความเงียบงันที่น่าสยดสยอง และเมื่อเขากล้าลืมตาขึ้นอีกครั้ง ไม่มีเสียงอะไรอีก บ้านกลับเข้าสู่ความเงียบ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ภูรู้ดี คืนนี้มันไม่ได้แค่อยู่ข้างนอกอีกต่อไป มันรู้ว่าเขาอยู่ที่นี่ และมันเริ่มเข้ามาแล้ว
คืนฝนตกอีกครั้งหลังจากหยุดไปสองวัน ฝนตกหนัก ราวกับฟ้าระบายความคั่งแค้นลงมาทั้งหมด สายลมพัดใบไม้กระแทกหน้าต่างจนสั่น บ้านทั้งหลังสั่นไหวราวกับโครงกระดูกที่กำลังจะพัง ภูตื่นขึ้นมาจากฝันร้ายที่เหมือนจริงจนน่ากลัว ในฝัน เขาเห็นตัวเองนอนอยู่ในบ้านหลังนี้ แต่ไม่มีชีวิต และมีเงาดำก้มลงกระซิบข้างหูว่า ถึงเวลาแล้ว เขาตื่นขึ้นพร้อมเหงื่อเย็นชุ่มทั้งตัว สัญชาตญาณลึกๆในใจบอกเขาว่า เขาไม่ควรอยู่ที่นี่อีกแม้แต่นาทีเดียว เขารีบหยิบกระเป๋า รวบของใช้จำเป็นอย่างลวกๆ ใจหนึ่งคิดจะหนีคืนนี้เลย แม้จะเป็นเวลาเกือบเที่ยงคืนท่ามกลางพายุฝน แต่เขาไม่สนใจอะไรอีกแล้ว อยู่ที่นี่ต่อไป อาจไม่ได้ตื่นขึ้นมาอีก แล้ว แอน เสียงเปิดประตูดังขึ้นเองจากด้านล่าง เขาหยุดมือทันที หัวใจเต้นรัว เหมือนโลกทั้งใบเงียบลงจนได้ยินแต่เสียงชีพจร เขารู้ว่า เขาไม่ได้เปิดมัน และไม่มีลมแรงพอที่จะเปิดประตูจากข้างใน ฝีเท้าเบาๆดังขึ้นบนพื้นไม้ ตึก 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 ไม่ใช่สัตว์ ไม่ใช่คน มันเบา แต่หนักแน่น เหมือนเสียงของบางสิ่งที่ไม่ใช่สิ่งมีชีวิต กำลังเดินอยู่ในบ้าน ภูรีบวิ่งเข้าห้องนอน หันขวับปิดประตูและล็อก แต่รู้ดีว่ามันเข้ามาแล้ว เขาถลาไปหลบในตู้เสื้อผ้าอย่างรวดเร็ว สอดตัวเข้าไปในความมืดภายในนั้น พยายามกลั้นหายใจ แม้หน้าอกจะกระเพื่อมแรงจากความกลัว ข้างนอก เงานั้นเดินวนไปมา เสียงฝีเท้าแผ่วเบา แต่เข้าใกล้ขึ้นเรื่อยๆ เสียงพื้นบ้านลั่นดัง อีด อี ด มันหยุดเดิน และเงียบไปนานจนภูเริ่มสงสัยว่ามันไปแล้ว แต่แล้ว ฝาไม้หน้าตู้เสื้อผ้า เริ่มเย็นเฉียบ เหมือนความตายคืบคลานผ่านแผ่นไม้เข้ามา จากนั้น แอน ประตูตู้เสื้อผ้า ค่อยๆ เปิดออกเองช้าๆ บานไม้ขยับออกทีละนิ้ว ทีละเซน ส่งเสียงครืด ที่ดังในความเงียบ ราวกับระฆังตาย ในเงามืดของห้อง ภูเห็นเงาดำนั้นยืนอยู่ตรงหน้า ร่างสูงใหญ่ ผิดรูป ผอมจนมองเห็นกระดูกโค้งงอ ไม่มีใบหน้า ไม่มีดวงตา ไม่มีปาก แต่เขารู้ว่ามัน จ้องเขาอยู่ และมันกำลังจะพูด เสียงของมันไม่ดังออกจากปาก แต่มันดังก้องอยู่ในหัว เย็น ลึก หนัก เหมือนใครมาบีบขมับสองข้างไว้จนแทบระเบิด ออกไป นี่ บ้านของกู ทันใดนั้น ความมืดก็ถาโถมเข้ามา ความกลัวกระแทกใส่หัวใจรุนแรงราวกับเขาโดนบางอย่างกระชากออกจากร่าง โลกทั้งใบพลิกกลับ ภาพสุดท้ายที่เขาเห็น คือเงาดำนั้นก้มต่ำลง ราวกับจะเอื้อมมือเข้ามาแตะเขา และเขาก็หมดสติไปในทันที คืนนั้น บ้านทั้งหลังเงียบสงัด เหมือนไม่เคยมีใครอยู่ในนั้น เหมือนทุกอย่างย้อนกลับไปก่อนวันที่ภูจะย้ายเข้ามา ไม่มีแสง ไม่มีเสียง ไม่มีลมหายใจของมนุษย์
เช้าวันรุ่งขึ้น หลังจากคืนที่เหมือนตกนรกทั้งเป็น ภูสะดุ้งตื่นขึ้นมาในห้องนอน เดินโซซัดโซเซราวกับร่างกายไร้แรง เขาจำได้เลือนรางถึงประตูตู้ที่เปิดออก เงาที่จ้องมอง และเสียงที่สั่นสะเทือนอยู่ในหัว ออกไป นี่บ้านของกู คำพูดนั้นยังคงฝังลึกในจิตใจ เขาไม่ได้ตรวจดูอะไรในบ้านอีก ไม่สนว่าข้าวของจะยังอยู่ครบไหม ไม่สนแม้แต่จะปิดประตูบ้าน เขาคว้ากุญแจรถ แล้วขับฝ่าฝนไปยังหมู่บ้านที่อยู่ห่างออกไปเกือบสามกิโลเมตร โดยมีหัวใจเต้นรัวไม่หยุด และมือที่สั่นไม่หาย พอถึงตลาดเล็กๆของหมู่บ้าน ชาวบ้านที่เห็นเขาต่างมองมาอย่างระแวง ไม่มีใครกล้าทัก ไม่มีใครยิ้มให้ เขาเข้าไปถามร้านขายของเก่า ถามถึงบ้านไม้หลังกลางทุ่ง ทันทีที่เขาพูดคำว่า บ้านไม้หลังโดดเดี่ยว กลางทุ่ง ไม่มีเพื่อนบ้าน ร้านทั้งร้านก็เงียบสนิทเหมือนทุกคนหยุดหายใจ จนชายชราคนหนึ่งที่นั่งอยู่มุมร้าน ค่อยๆลุกขึ้น เดินเข้ามาหาเขาด้วยแววตาเศร้า และลึกอย่างคนแบกเรื่องไว้มานาน เอ็งไปอยู่บ้านหลังนั้นเหรอ เสียงแกแหบแห้งเหมือนคนไม่ได้ใช้เสียงมานาน ภูกลืนน้ำลายฝืดๆ พยักหน้า ผมเจอบางอย่างครับ ผมเห็นเงา ได้ยินเสียง มันจ้องผม มันอยู่ในบ้าน ชายชราหลับตาแน่น ถอนหายใจยาวแล้วเริ่มเล่า เมื่อก่อน บ้านหลังนั้นมีครอบครัวอยู่กันสามคน พ่อ แม่ ลูก พ่อเป็นชาวไร่ ขยันขันแข็ง พาลูกชายออกไปทำงานในทุ่งทุกวัน แม่เป็นคนใจดี มักทำกับข้าวเผื่อชาวบ้านในละแวก แม้จะอยู่ห่างไกลก็ตาม แต่คืนฝนตกหนักเมื่อสิบกว่าปีก่อน พ่อกับลูกชายออกไปเก็บของในทุ่งช่วงเย็น และไม่กลับมาอีกเลย ฟ้าผ่าเปรี้ยงกลางทุ่ง ชาวบ้านที่วิ่งไปดูก็พบร่างทั้งสองไหม้เกรียม นอนแน่นนิ่งอยู่กลางหญ้า แม่ของเด็กกรีดร้องลั่นทุ่งเมื่อเห็นภาพตรงหน้า เธอไม่พูด ไม่กิน ไม่นอน ไม่ร้องไห้อีกเลยหลังจากนั้น คืนฝนตกถัดมา เธอเดินลงไปในทุ่ง จุดเดียวกับที่สามีและลูกตาย และเธอก็ไม่กลับขึ้นมาอีกเลย ชาวบ้านไปเจอเธอในตอนเช้า ใบหน้าเงยขึ้นฟ้า ดวงตาเบิกค้าง ริมฝีปากมีรอยยิ้มจางๆ เหมือนเธอได้กลับไปอยู่กับคนที่รัก ตรงจุดเดียวกับที่อีกสองคนจากไป ตั้งแต่นั้นมา ไม่มีใครกล้าเฉียดเข้าใกล้บ้านหลังนั้นอีกเลย คนที่เคยเข้าไปอยู่ก็ย้ายหนีในเวลาไม่กี่วัน เพราะทุกคืนฝนตก จะมีเสียงร้องและเงาเดินวนรอบบ้าน ภูฟังจบ มือเย็นเฉียบ ใจเต้นช้าลงจนเหมือนจะหยุด เขาถามแผ่วเบา แล้วไม่มีใครทำบุญให้เขาบ้างหรอครับ ชายชราส่ายหน้าเบาๆ ไม่มีใครกล้าเข้าไป ไม่มีใครกล้ามองตาเงานั้น
ครูตัดสินใจนิมนต์พระจากวัดใกล้ๆไปยังบ้านหลังนั้น แม้พระยังลังเล แต่เมื่อเขาเล่าให้ฟังทั้งหมด ท่านก็ตกลง เขาจุดธูปตั้งโต๊ะกลางทุ่ง ตรงจุดที่ครอบครัวนั้นเสียชีวิต สวดมนต์ทำพิธีเชิญดวงวิญญาณ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้อย่างตั้งใจ ขอขมา ขออโหสิกรรม ขอให้ไปสู่ที่สงบ บ้านทั้งหลังถูกโรยน้ำมนต์ เสียงระฆังดังแว่งทั่วบริเวณ ราวกับปลุกให้ดวงวิญญาณที่รอคอยมานานได้รับรู้ และในชั่วขณะที่บทสวดสุดท้ายจบลง สายลมทั้งทุ่งก็เงียบลง ไม่มีเสียงร้อง ไม่มีเงา ไม่มีความเย็นแปลกประหลาดอีกต่อไป หลังจากนั้น ภูไม่เคยกลับมารบกวนที่บ้านหลังนั้นอีกเลย เขาขับรถผ่านเส้นทางเดิมหลายครั้ง แต่ไม่เคยมองไปยังทิศของทุ่งนั้นอีกเลยแม้แต่ครั้งเดียว และเมื่อฝนตก เขามักจะเงี่ยหูฟังว่า เสียงร้องโหยหวน มันหายไปจริงหรือยัง